สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึง Armory Deck ของ Flesh and Blood ตามหัวข้อเลยก็คือควรจะต้องซื้อไหมนะ แล้ว Armory Deck คืออะไรมาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง Armory Deck ของ Flesh and Blood เนี่ย มันเป็น deck ที่พร้อมแข่งขัน Armory เนี่ยมันมาจากงานแข่งขัน Armory ทั่วไป มันเหมือนกับในร้านจะมีงาน Armory ทุกสัปดาห์ Armory Deck ก็คือ deck Classic Construct ก็คือ ซี ซี ครับ สามารถลงแข่งได้เลย คมของครบทุกอย่างพร้อม พร้อมเก็บพร้อมเล่น พร้อมแข่งพร้อมชนะ คือจริงเอาจริงนะส่วนตัวก็คือมันไม่ได้เก่งเวอร์วังมาก แต่ว่ามันเล่นได้แล้วมันก็สามารถที่จะชนะใครบางคนได้ด้วย ชนะคนที่จัดมาเองแบบงงๆอ่ะเออหรือชนะคนทั่วไปได้ ตัวอุปกรณ์สวมใส่ของของมันนะครับ เป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่มีเฉพาะของมันเลย บางบางชิ้นน่ะคือมีแค่ในบล็อกนี้เท่านั้นนะหาซื้อที่อื่นไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณเล่นตัวเนี้ยคุณก็ต้องซื้อของนี้อยู่ดี หรือถ้าคุณเล่นอาชีพนี้คุณก็ต้องซื้อบล็อกนี้อยู่ดี มันไม่สามารถจะหาที่อื่นได้แล้วไงคำถามก็คือถ้าคุณเล่นใหม่ก็ซื้อไหมบล็อกนี้ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้ full deck เลยอะไรเงี้ยซิงเกิลขายได้ไหมบอกก่อนว่าเกาะเคโยเนี่ยไอซิงเกิลของเขาเนี่ยราคาเท่ากับบล็อกเลยฮะแล้วก็ของอันเนี้ยคือมันก็ดีอยู่แล้ว คุณซื้ออันเนี้ยแล้วคุณไปหาซื้อของเพิ่มดีกว่า ก็ผู้เล่นเก่าก็ยังต้องซื้อนะแสบมากผู้เล่นอย่างผมเนี่ยผมก็ต้องซื้อบล็อกนี้อยู่ดี คือมันมันหนีไม่ได้อะเออเพราะว่ามันเก่งไงเออก็ต้องซื้ออยู่ดีบล็อกเคโยเด็กเด็ก Armory เนี่ยก็ตามนั้นแหละครับ ถ้าถามว่าคุ้มค่ากับการราคาไหมก็ทำคุณชนะงานแข่งได้ ถ้าคุณมีประมาณนั้นแหละครับ ก็คือมีดีกว่าให้เมียนะเออลองดูแต่แนะนำนะ ซื้อผู้เล่นเก่าซื้อเป็นตัวเลือกของคุณ ผู้เล่นใหม่ซื้อเลยก็ดีกว่าไปซื้อใหม่หมดเนาะของมันพอเล่นได้ละ คุณลองเล่นดูใน Armory Deck เนี่ยมันจะบอกให้เราว่ามันเล่นยังไงแล้วคุณถ้าคุณชอบคุณค่อยไปต่อ ถ้าคุณไม่ชอบคุณค่อยเปลี่ยนตัว ผมให้นะ คือซื้อถ้าคุณเล่นตัวนั้นคุณต้องซื้อคุณควรจะซื้อมันขอบคุณครับ